เอา โอ้ย อืออือโอ้เอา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 อี มาป่วนแล้วก็สิไปอีกเอาเจ็บหนีเสือป่าจระเข้เจ็บ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ ดีไปกลับคืนเออนั่นเห็นบ่ ไปแล้วเป่าไป สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ปล่อยแล้วครับปล่อยงูแล้วครับ <laughs> มัดมัดเป๋ามัดโซ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีมิ่งสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาหาหยาดกินหญ้าแล้ว
เย็บโอ้
โอ้ย โอ้ย เมีย
โอ้ยเดี๋ยวหยามากินแน่ถังนี่
พี่ดาว แซ่บบ่ โอ้ แซ่บครับแซ่บครับ
จับจางมาอาบน้ำ
ไปใส่นั่นไปใส่ครับ ไปแล้วน้ำพอเป๋าไปแล้วไปแล้ว กลับขึ้นมาอีกผุนแม่เพิ่น แม่เพิ่นเตะกาละผุนปึ๊บปึ๊บผุน <laughs> เตะกาเตะกา เอาลงเลยลงเลยลงอาบเลยแต่เสาเลยเอา จะได้สบายเนื้อสบายกายยังไงเร็ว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  อาบน้ำแปรงฟันก่อนครับ อืม อืมอืม ไปใส่ครับ จิไปใส่ครับ อืมอ่ะ ขยับ <laughs> ทำลาย จะไปทำลายครับจะไปทำลาย นั่นนั่น เขาให้มิ่งนะครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแน่แน่ แน่ แน่มิ่งแน่ เอามาใส่ตะกร้าสีชมพูนั่นล่ะยกเทมาโหลดจักหน่อย จะเครื่องกันนึงนั่นล่ะไว้ให้เพิ่นกินแล้วก็เอาไปให้แม่เพิ่นกินอีก มิ่ง มิ่งกับมิ่งกับ นั่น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  เอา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  เร็วเร็ว แม่มิ่งมิ่งเอานี่ เอาใส่ตะกร้านั่นละเออนั่นเออนั่น เห็นน้ำตัว น้ำในกระมังอ่ะล่ะ บ่ในกระมังนี่ตั้งแต่เจ้าเจ้าบ่ละพากันเทออกเนาะ กินลูกกินนั่น คือบ่กิน ฮะ ไปใส่อีก ไปใส่นอบาดนี้นออย่าไปเด้อ แฮะแฮะ แฮะ แฮะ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  ฮะฮะ ฮะ มดมดหญ้ามดมุนอุ้ยปุ้ย อู้อู้อู้ หญ้าหญ้าเฮ้อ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 
อย่าไปเฮ็ด
มิ่ง เอาไปให้แม่กินน้ำเอาไปให้แม่กินน้ำ
เอาไปให้แม่แล้วเอาไปให้แม่
ให้แม่กินน้ำลูกเอาให้แม่กินน้ำ ย้อนเข่าทางในเปล่า
ไป ไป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  ไปถอย
หญ้าใบเขา มาแล้ว เก็บเข้าไปนี่ ดาวมาแล้ว สิมาอันสะ มันกินว่าเป็นอย่างนี้สะหุ่นเห็นบ่ฮู้ฮู้ มาแล้วพี่ดาวมาแล้วเห็นบ่ผุน มาแล้วมิ่งพี่ดาวมาแล้วมิ่ง <laughs> ให้มันกินโลดกินโลด กินโลดลูกเออนั่น
ดาวดาว
แล่นก่อนหนีก่อน อย่าแล่นบ่ทัน พุ่น เพิ่นแม่เพิ่นเตะกา <laughs> วาย
ฮัลโหล มาแล้วเล่นน้ำอยู่นี่ เอา ว้า ว้า
จับมือกันจับมือกันเร็วๆ
ไม่ชวนกันไปเลยเนาะ
ไปแล้วเพิ่นสิส่วนกันไปไสนอนี่เนาะป้าเฮาไปทางพุ่นเพิ่นสิว่าติเนาะ <laughs> ป้าเฮาไปทางพุ่นเพิ่นสิว่าติ ไปแล้วพุ่นเขาไปหาแม่เรา
กล้วยน้ำว้าบ่
กล้วยน้ำว้าละ เอ้า โอ้ย อืออือโอ้เอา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  อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ออกมาออกมาเร็ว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 มิ่ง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  เห็นบ่มาแล้วดาว ดาวไอ้ดาว ดาวมาแล้วดาว <laughs> ไปใส่ มาป่วนแล้วก็สิไปอีกเอาเจ็บหนีเสือป่าจระเข้เจ็บ <laughs> เร็ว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  โอ้ มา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 หนีเสือป่าจระเข้แล้ว <laughs> นั่นนั่นนั่น นั่นโอ้ยโอ้ย <laughs> มาหยังมาหยังสิไปใส่ โอ้ย นั่น
หยุด
อย่าเหยียบอย่าเหยียบกินดีๆกินดีๆกินดีๆแน่แน่มิ่ง โอ้ย เอาแม่เป่าเหยียบแล้วเป่า มา เออนั่นตีก็นะก็ดื้อแท้ พุ่นทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นบัดนี้
เบิ้งเบิ้งกินดีดีกินดีดี
<laughs> ออกมาป่วนครับผมออกมาป่วน
กินดีดี
เออถ้าบ่ได้เห็นแส่น่ะคือสิบ่กินดีดอกเนาะคือ เอาเลย จัดการเลย
ที่ได้สร้างอ้วนไหม
อีกอันนึงอยู่ใส่กะละมัง เอาใส่แคมตะลุบแซ่แคมตะลุบ นั่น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 กินดีๆเดี๋ยวถึกแส่แม่เจี๊ยบได้ ถึกแส่แม่เจี๊ยบเด้อ ระวังถึกแส่เด้อย่านบ่ เฮ้เอาให้กินดีๆกับบ่กินเนาะ มื้อนี้แม่โม่บ่มาเด้อมื้อนี้เด้อบ่เห็นแม่โม่มาได้นี่ บ่เห็นแม่โม่มามื้อนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับจะไปไหนครับจะไปไหนครับ เป่าละเป่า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  โอ้ย เอิ้นขึ้นมา มาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อมิงงานเออ มามามา มิง มิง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  เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ ดีว่าย่านเด้อ ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปกลับขึ้นเออนั่นเห็นบ่ ไปเราเป่าไปอีกขึ้นนี่เราเป่า มาลูกมาเร็ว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  ปาด มุนอุยปุย ปุ่น แดนแล้วก็มาเฮ็ด ก็ขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะเด้อที่เข้ามาแล้วเข้ามาชมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ